ไปค่ะเดี๋ยวเรามาทำคาปูชิโน่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคาปูชิโน่ให้มีความหวานมันนะคะ ก็คือเรียกว่ากลมกล่อมว่างั้น เพราะฉะนั้นคาปูชิโน่ค่ะ เราก็จะดึงน้ำกาแฟสามออนซ์เหมือนเดิมนะคะ น้ำกาแฟสามออนซ์ก็ double shot เหมือนเดิมนะ ถ้าใครที่ไม่ได้อยากเข้มมากก็สองช็อตได้นะคะ ทีนี้เวลาที่น้ำกาแฟกำลังไหลของเขาเนี่ยค่ะคาปูชิโน่เราต้องการฟองนมโปะหน้าด้วยเนี่ยก็เลยจะทำฟองนมก่อนนะคะ เทนมลงมาประมาณครึ่งเหยือกนะคะ แล้วก็ปั๊มเลยค่ะ เห็นไหมปั๊มเสร็จแล้วก็ไปแช่เย็นไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือสองช็อตเรียบร้อยไปแล้วเน่ต้องการอีกหนึ่งช็อตนะคะเน่ก็กดเลย โอเค ตอนนี้น้ำกาแฟเราก็ได้มาเรียบร้อยนะคะ คาปูชิโน่เราจะใส่นมผสมนะคะ นมผสมเนี่ยใส่ที่ออนครึ่งนะคะ เหมือนกันเลย ใส่ไปเลยนะคะ ออนครึ่งนี่นะคะ นมผสมหนึ่งออนครึ่งค่ะ อันนี้แบบหวานปกตินะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยจะมาเพิ่มความมันนิดนึงค่ะ อยากให้มีความแบบกลมกล่อมนุ่มๆนิดนึงนะคะเนี่ยจะใส่เป็นนมสดรสจืดค่ะหนึ่งออนค่ะ แค่นั้นเอง แค่ให้เขามีความแบบมีความนุ่มมีความมันมากขึ้น แล้วเราก็กาแฟที่เราได้ค่ะ เทใส่เลยนะคะ แล้วเราก็คนค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้จะไม่เหมือนเอสเปรสโซ่ละเห็นไหมใส่น้ำแข็งนะคะ เต็มแก้วแล้วเราก็คนค่ะ ให้น้ำกับน้ำแข็งเข้ากันละลายน้ำกาแฟเย็นแล้วเราก็ไปเอาฟองนมมานะคะ ที่เราตีไว้เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เนียนเลยนี่นะคะ ตักโปะหน้าไปเลยค่ะคาปูชิโน่ต้องมีฟองนมนะคะแล้วเราก็ปิดฝานิดนึงค่ะ เดี๋ยวเขาล้นทะลัก โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูคาปูชิโน่เย็นนะคะ